เอา เอาให้ว่าไงทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ หลังจากที่ไม่เจอกันมานาน นะ ณตอนนี้เราจะมาเล่น อาร์ โอ วี ใครจะมาขอไก่ตาหลุมขออะไรก็นั่นแหละ ที่มาเสียตังค์ ผมไม่มีตังค์ถ้าเกิดมาขอสิ่งที่ไม่ต้องใช้ตังค์เอ้ย ถ้าเกิดมาขอสิ่งที่ต้องใช้ตังค์ผมจะไม่ตอบ นะครับ เดี๋ยวเว้น แล้วตอนนี้เราจะมา เล่น อาร์ โอ วี กันนะครับผมอ่ะ โอเคมาเริ่มกันอ่ะหวังว่าจะไม่มีบอทนะครับผม ฮะ อ๋อรางวัลโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณ จี เอ็ม ขอกราบขอบคุณ จี เอ็ม มากๆที่ให้รางวัลผล ผมที่ไม่ช่วยอะไรเลย ขอบคุณมากๆ เออ โอ้โหแหมตอนไปรับรางวัลนี่ขึ้นเลยนะไปตอนไปรับนี่ไม่ขึ้นเลย รู้ใจจริงๆนะเนี่ยระบบ โอ้ยอยากจะรู้จริงๆไอ้พวกที่มันไม่กดน่ะ จะไม่กดแล้วจะกดมาเล่นครับ โอเค โอเค อยากจะเริ่มเกมไวๆเพราะตอนนี้แบตผมเหลือสิบห้าแล้ว นะครับ รับรางวัลแป๊บ โอ้ยจะขึ้นรัวอะไรขนาดนั้น หวังว่าคราวนี้จะไม่มีคนไม่กดนะ กดเร็วสิเพื่อน กด กดเร็ว กด เสียงโคตรโรคจิต โอเคมาเริ่ม ใครอย่าอย่าแพ้เริ่ม โอ้ my god โอ้ ล้อเลี้ยว ทำไมล้อเลี้ยวถึงโดนเนิบตลอด จี เอ็ม สงสารมันเหมือนเถิดเป็นผู้หญิงเหมือนคิกซี ทำไมไม่รักมันบ้างแปลอีคิกซี อย่าไปบับมันเลย เพราะว่าบับจนเหนื่อยไปแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยโฟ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 ย โอ้จะเล่นตัวอะไรดีวะ เฮ้ย โอเคเล่นด้วยแล้วกัน เอา support เลยก็ได้ไอ้ support ด้วย support เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เล่นก็เลย โอ้ว่าไงมันมีมาหลอยมีหน้าหน้ามีอะไรทุกอย่างโอ้ my god แบตเหลือสิบสี่แล้วอีก สวยและต้องรีบเล่น โอเคหวังว่า คลิปนี้มันจะไม่เข้าลง YouTube นะ ขอบคุณที่ด้วย โอเค อัพ skill เพจ สำหรับผมมา เอา support นี่แหละ support นี่แหละ ดีสุดแล้ว ตรงหมายถึงประชดนะ อันนี้ประชด ตำแหน่ง support นี่เป็นตำแหน่งที่โคตรจะดีเลยแบบโคตรจะดีหมายถึงหมายถึงประชดนะเมื่อกี้ อีมีหนาอีมีหนาเอ้ย อีมีตาหน้าเอ้ย โอ้จะไปไหน ตายซะอีก เฮ้ยดวงก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะ ความจริงไอ้ดวงมันก็ไม่แย่นะ อย่าไปคิดว่ามันแย่สิ โมผมละ แถมมันยังเป็นตัวละครที่เก่าอีกด้วย โคตรเก่าเลยแหละไอ้ด้วง ตั้งแต่ผมเพิ่งเล่น อาร์ โอ วี อ่ะผมก็หัดเล่นด้วงทุกวันเลย ถ้าเกิดเกิดไม่นับนับตอนนี้นะ เพราะตอนนั้นผมฝึกตอนเด็กไง แล้วก็ลืมวิธีเล่นไปอีกตลอดกาล จะไปไหนอีก จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนเหรอจ๊ะ จะไปไหนเหรอจ๊ะ อ่ะอ่ะอย่าลืมอ่ะ อ่ะ ตีด้วยด้วยกัน ลูกพ่อขอโทษพ่ออยากได้ตังค์ ขอโทษนะลูก อู้โคตรการเลยโอ้โหยอนนี่มันนาเมจหรือขี้มดกันแน่วะอี สัตว์ อีสัตว์เอ้ย โอ้ยว่าไงยอน เฮ้ยว่าไงยอน เอ็งสบายดีหรือเปล่าวันนี้ ถ้าเกิดเอ็งสบายดี เดี๋ยวก็เอ็งก็จะได้ไปสบายแล้ว แม้เกิดเอ็งไม่สบาย เอ็งก็จะได้ไปสบาย นั่นแหละ แล้วก็จะได้กลับบออย่างน่าภูมิใจ ถ้าเกิดได้อยู่นิ่งๆอะนะ แน่นอนได้ไปกับบอแล้วก็หลับสบายแน่ <laughs> เอาว่าไง It's me, that's that's it. It's me, that's that's it. It's me, it's me, this. เตรียมบินเลย เตรียมบินเลย เตรียมบิน นี่นี่ โอเค ว่าไงยอน ไม่ใช่ มันนี่อะไรอีกคลิป แต่ว่าคือว่าฉันกล่าวมันคลิป ไม่เป็นไรเพื่อน รอใหม่ได้ คือผมอยากจะบอกว่า คนที่จะด่าคิดก่อนจะด่า โอ้โห ดูดิ คือสกอร์ฝั่งตรงข้ามมันเท่ากับ กับ กับการฆ่าของผมเลย สามกับสาม งวดนี้เอาสามสามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไง ว่าไงเพื่อน คิดถึงกันไหม โอ้ โอ้ no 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 นี่ ขอโทษที่ลานะคะ ขอโทษครับ ถ้าเกิดใครเห็นผมก็ทักได้นะ หรือจะมันทักก็ตามใจ พวกผมคนไม่เข้าสังคม อีมาหลอด อีมาหลอด อีมาตอด อีตาตอด อีตาตอด อีขี้ตด อีขี้ตด อะไรวะ อีขี้ตด อะไรวะ มันคืออะไรวะ อีขี้ตด เอ้ามันกดอันติไปทำไมวะ เออกดอันติไปทำไมวะ ถ้าเกิดใครจะถามว่าผมชอบเลขอะไรก็ชอบเลขสองครับ เพราะว่าเลขสองแบ่งปันกันได้ ไม่ก็เลขสี่ เลขอะไรก็ได้ที่มันบวกด้วยสอง ที่มันได้สองอ่ะ ที่มันแบ่งปันกันได้อ่ะ มันนี่เลย มาหลอด มาตอด มาตอดมานี่ มาตอด มาตอด ว่าไงมาตอด โอ้เป็นผู้เล่นมาหลอดเหมือนกันเลย แต่แกก็ตายอยู่ดี ทำไมแกจะเป็นผู้เล่นเล่นมาหลอด คนที่ชอบเล่นมาหลอดเหมือนฉัน ดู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 มันดูดูมันมันตายอย่างโง่โอ้ไม่ก็ย่อน สังคมมันชอบบุรีย่อน สังคมสังคมมันชอบบุรีย่อนมากๆโอ้ไม่ก็โอ้ไม่โอ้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 เมื่อไรจะแบบรอเลี้ยวสักทีหนึ่ง เนื้อเป็นมาเนื้อเป็นหมาจนได้นี่รอเลี้ยวกลายเป็นหมดนาเม็ดยังหมดนาเมมันยังหมดนาเมยังยังหมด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 เหมือนกับหมดเหมือนกับหมดเหมือนกับหมด เรื่องจริงนะ สร้างมาจากเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นโอ้ย เรื่องจะหมดกลับบ้านก่อนเพื่อน โอ้เกือบตายไปแล้ว โลดแบบมันได้แบบบูดจริง โอ้โหแบตเหลือสิบสองแล้วเพื่อนรีบจบป้อมรีบรีบจบรีบจบ รีบจบรีบจบจบได้จบจบได้จบ รีบจบเถอะขอร้องเถอะพระพุทธเจ้าเอ้ย รีบจบเถอะ เอ้ยรีบจบเถอะโอเค เสร็จสักที แค่นี้แหละ แล้วก่อนจะ จากคลิปผมอยากจะบอกว่าผมวาดรูปไม่เป็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเล่น rov ด้วยครับเพราะว่าเบื่ออีก